ชิมดูก่อนชิมดูก่อน ดูนะครับช้างที่ไม่เคยได้กินอู้ อู้อู้ เบาเบาเบาศรีนวลเบาเบาเบา สวัสดีครับกวนทีมนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมแม่แม่ FC นะครับผมวันนี้ผมก็ได้ให้กวนทีมนะครับไปเอาอ้อยที่บ้านนะครับ แล้วก็จะเอาไปหาศรีนวลนะครับ ตอนนี้ศรีนวลอยู่ที่ไหน
อยู่มูลครับ
อยู่ฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ ผม ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้คนทีมเป็นคน นำทางนะครับ ผม นำทางเราไปดูศรีนวลนะครับ ผมหลังจากที่ ไม่ได้เจอมาหลาย วันนะครับ ผมก็ผมพอดีผมมีอ้อยนะครับ ผมก็เลยให้น้องไปเอามาแบ่งกับศรีนวลนะครับ ผม ให้ศรีนวลได้กินด้วยนะครับ ผมไปครับ เราให้คนทีมพา นำหน้าเลยนะครับ ได้ อยู่ ในบ้านเลยครับแต่ส่วนมากจะอยู่ที่ป่าธรรมชาติพอได้ มี เครือหรือว่าเถาวัลย์ได้กินนะครับ ประทังชีวิตไปนะครับ เพราะว่านะครับ อาหารการกินก็ไม่เพียงพอนะครับ นี่ครับผมพังศรีนวลนะครับ ผมทุกท่านทุกคนนะครับ พังศรีนวลนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ พาทุกท่านทุกคน มาเยี่ยมชม พังศรีนวลนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มา ทำคลิปหรือว่ามาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ FC ได้รับชมนะครับ นี่ก็มีโอกาสนะครับ ได้นำอ้อยมานะครับ ผมได้นำอ้อยมา ให้ศรีนวลได้กินได้ทานด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผมกราบขอบพระคุณคุณพี่กุ๊กมาก ๆเลยนะครับ ผมที่ได้เมตตาพังศรีนวลนะครับ ได้เมตตาพังศรีนวลแล้วก็ครอบครัวพังคำหมื่นนะครับ โดยที่ได้ส่งคะแนนนะครับ ซื้ออ้อยให้กับพังศรีนวลแล้วก็พังคำหมื่นของเราได้ทานกันนะครับ ผม กราบขอบพระคุณพี่กุ๊กมาก ๆเลยนะครับ ขอให้ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ตรงนี้เป็นหลักตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวน้องก็จะพาไปกินน้ำดื่มน้ำ เท่าหลักตอนกลางวันนะครับ ตอนทีมเอาอ้อยมาฝากด้วยนะครับ ชิมดูก่อนชิมดูก่อน ดูนะครับช้างที่ไม่เคยได้กินอู้ อู้อู้ เบาเบาเบาชิมเบาเบาเบา อู้อร่อยไหม อู้ อ้อยกรอบมากๆเลยนะครับ สีนวลหางเป็นแผลด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ งดลงน้ำนะครับผมคือ งดลงน้ำนะครับหางเป็นแผลอู้เน่าเปื่อย สงสัย ตีที่เวลาเขาคันตีต้นไม้นะครับผม เลยเป็นแผลนะครับผม ก็ส่วนมากก็จะไปดื่มน้ำ แล้วก็เข้ามาหลักเลยนะครับผมไม่ค่อยได้เอาลงอาบน้ำนะครับเพราะว่าต้องรักษาใส่ยาก่อนนะครับ ใส่ยาเพื่อจะได้ ให้แผลสมานก่อนนะครับ กินเร็วมากๆเลยนะครับ มีควานทีมก็จะ เอายาสเปรย์นะครับ มาฉีดใส่แผลให้นะครับ เอาฮัลโหลเอา เอาจะด้วยขาเฮานิ่ง นิ่ง ไม่ยอมให้ฉีดด้วยนะครับ เอานิ่ง เอานิ่ง เป็นยาม่วงนะครับ เอา เจ็บนะครับตรงเจ็บ เจ็บแผลน่าดูนะครับ โอ้ มันเปื่อยเลยนะครับ ในแม่ FC นะครับผมหางเปื่อยเลยนะครับ คืออย่างว่าแล้วครับผมช้างอยู่กับป่าเวลาเขาคัน หางเขาก็จะตีกับต้นไม้นะครับ ตีกับต้นไม้แล้วก็หางอักเสบนะครับ หางอักเสบดูครับเจ็บแรงแค่ไหนครับดูนะครับผม เอานั่นแหละ รักษาไปเรื่อยๆนะครับผมใช้ยาไปเรื่อยนะครับ วันนี้ก็มาเจอสีนวลแล้วก็ มีแผลด้วยนะครับผมมีแผลที่หางนะครับ มากินอ้อยเร็ว มากินอ้อยเร็ว
ขอบคุณพี่กุ๊กมากๆนะครับที่เมตตาพังศรีนวล ครับ ขอบคุณครับ
ครับนะครับผม นี่เป็นมาดูช้างที่อยู่แบบสันโดษเลยนะครับ เชือกเดียว โดดๆเลยนะครับ ไม่มีเพื่อนนะครับแล้วก็อยู่ห่างบ้านประมาณ 5-6 โลนะครับ โดยที่ไม่ได้ กลับบ้านเลยนะครับตอนคืนก็อยู่ที่นี่ตอนกลางวันก็อยู่ที่นี่นะครับไม่ได้ไป กลับนะครับไม่ได้ไปกลับเป็นช้างที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเรามา แต่ว่าไม่มีช่องนะครับ ผมไม่มีช่อง ทำช่องแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปก็เลย แล้วก็อีกอย่าง ไม่ค่อยได้มีเวลาทำนะครับ ผมทางพวกควานไม่ควร แล้วก็ได้ยินมาว่า สิ้นเดือนนี้จะเปลี่ยนควาน ใช่ไหม สิ้นเดือนนี้จะเปลี่ยนควานแล้วครับ ผมแล้วก็ ควานทีมนี้จะไม่ได้ดูแลแล้วนะครับ ควานทีมจะไม่ได้ดูแลเปลี่ยนควานคนใหม่นะครับ ผมก็คือน้องชายพ่อของคนทีมเองนะครับ ก็คือเป็นช้างตระกูลนะครับ ผมช้างเชือกนี้เป็นช้างตระกูล เลี้ยงคนละปี แล้วทีนี้ไม่ได้เลี้ยงจะไปไหนคนทีม ไปเลี้ยงคำหมื่นบัวตองไหมนี่
ไปสมัครงานใหม่ครับ
โอ้ไปสมัครงานไว้อยู่นะครับ ถ้าไม่ได้ทำงานก็ไปเลี้ยงบัวตองเด้อ เดี๋ยวรอน้องดูครับผมเดี๋ยวให้รอสิ้นเดือนก่อนนะครับ ผมช่วงนี้ ก็ถ้า ไม่ได้ ทำงานก็จะให้ไปดูแลบัวตองนะครับ ช่วยนะครับ ผม เพราะว่าบัวตองก็ไม่มีผู้ช่วยนะครับ ดูครับหิวนะครับ ผม หอบไปแล้วถอยไปแล้ว ทั้งเจ็บทั้งถอยไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้พา ทุกท่านทุกคนนะครับ มา หาสีนวลนะครับ ผมหลายวันหลายอาทิตย์เลย นะครับ ที่ผมไม่ได้มานะครับผมก็ยุ่งๆนะครับ ผม ยุ่งไม่รู้ว่าจะ หาเวลาไหนนะครับ ผมตอนนี้ได้มีเวลานะครับ มาเยี่ยมทางสีนวลช้างที่ น่าสงสารอีกเชือกหนึ่งนะครับ ผม น่าสงสารอีกเชือกหนึ่งนะครับ โอ้ไปไหนก็ถืออ้อยไปด้วยเลยนะครับ อร่อยไหมสีนวล อร่อยไหม ถ้าไม่ไกลคงพาเจมาด้วยครับวันนี้ไกลมากเลยนะครับ 5-6 โลนะครับ ทางมาก็ลำบากนะครับ ทางมาก็ลำบากมาได้เฉพาะ มอเตอร์ไซค์นะครับ ผม มาได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่กุ๊กอีกครั้งนะครับ ผม ที่ได้เมตตานะครับ ผมครอบครัวพังกระหมื่นแล้วก็พังชีนวลนะครับ มาโดยตลอดนะครับ ผม ขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้เสมอมานะครับ ผม นี่สีนวลนะครับ อยู่กลางป่าเลยนะครับ ก็อาศัยกิน หญ้ากินเถาวัลย์นะครับ กินหญ้ากินเถาวัลย์นะครับพอได้ประทังชีวิตไปนะครับ ด้านหลังเขาไม่ยอมให้ไปเลยก็คือเขาเสียวแผลเขานะครับ เขาเสียวแผลกลัวเราไปจับแผลนะครับ ก็จะหัน ไม่ให้เราไปด้านหลังเลยนะครับ ขอฝากทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้สีนวลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ มาถ่ายให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมนะครับ การเป็นอยู่ แล้วก็ การใช้ชีวิตของพังศรีนวลนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ผม ควานก็จะเอาต้นกล้วย หรือว่าสับปะรดมาให้กิน แล้วก็ตอนกลางวันนะครับ ผมจะเอาหญ้ามาส่งตรงนี้เลยนะครับ ให้เขาได้มีหญ้าธรรมชาติ แล้วก็หญ้าที่เราหามาด้วยนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ผมที่เมตตาพังศรีนวลนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ